สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็
จะอยู่กับในช่อง Gang Dek Thai ตลกกันนะคะ
วันนี้เราจะมาต่ออันนี้กัน
แก้ว
ให้เป็น
แก้วน้ำ
ให้เป็นตึก
พลาสติกให้เป็นตึก เราก็จะมาดูกันว่าเราเนี่ยต่อได้สูงมากแค่ไหน
ไปต่อกันเลย
ไปกันเลยทุกคน มา แบ่งให้คนละครึ่งมา
หมูอย่ามาบัง
โอเคแล้วก็มาเริ่มต่อกันเลย
อาตะเกียวแหละไปทำในกอตี้แดงนี่สิ
มันไม่เหนื่อย
เอาไหมเอาไหมเงียบไป
มีเสียงรบกวนนิดหน่อย
ใช่เพราะว่าข้างบ้านของเราอ่ะ มันมีเด็ก ไม่อยากจะพูดอะค่ะ
เอ้า
มึงพูดกับมึงพูดไปเลย
เพราะว่ามีเด็กบ้าอยู่ข้างบ้านของเรา
มึงบ้าเหรอ
นั้น
เดี๋ยว
มันตก
แม่งอย่าไปต่อได้เดี๋ยวค่ะ
ถ้าเราสามารถต่อจนหมดขวดได้ ทุกคนต้องกดไลค์กด subscribe นะ ถ้าต่อไม่หมดขวดก็กดไลค์กด subscribe เหมือนกัน เพราะว่ามันยากอยู่เหมือนกันที่จะต่ออันนี้
เฮ้ย
โอ้ยต่อไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดเดียวนิดเดียว
ตรงนี้เอาไว้ว่างค่ะเมื่อวันนั้นเดี๋ยวเราทำมัน
ไม่ได้เออไม่ได้
จำได้ไหมวันนั้นเดี๋ยวเราทำที่ท่านในยังฟ้อง
ลม
แต่ว่าเราต้องการนี่ไปทางนู้นเขาจะเห็นหัวตรงนี้กว้าง
ไม่คือจะหยิบก่อน
เดี๋ยวเราปล่อยตรงนี้วางไหมเรื่องเราตรงนี้ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอให้เขามาเลย เดี๋ยวขอเอากล่องมา
ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เราพูดแบบนี้เพราะว่า
เราคือคนใต้
คนหมาย
เอาลงก่อนเอาลงเฮ้ยเดี๋ยว
ฟังเลย
แล้วก็อาจจะต่อไม่หมดแก้วก็ได้นะ
แต่ว่ามันก็สูงแล้ว
เดี๋ยวไม่เป็นไรสูงมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราก็
อุ้ย
กูเดียว
ได้ตรงนี้ได้
โอ้เสียวซะเหลือเกิน
ได้เลยถ้าไม่ต้องตั้ง
เดี๋ยวจะตั้งตรงนี้เลยพอดีหมดแล้ว
มีข้างล่าง
อุ้ยเสียวเดี๋ยวทีละคนทีละคนเสียวเลยต้องยืนแล้วเมื่อกี้นั่งนะแต่ตอนนี้ต้องยืนแล้วอุ้ย
ข้างล่างสเตอร์ข้างล่าง
อันตรายอันตรายโคตร
สวยมากเลย
แม่
อุ้ยเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้โคตรอันตรายถ้าเหลือ
ไอ้แดดดูขึ้นอะไรแล้วดู
เอาขึ้นเลย
แป๊บนึงนะทุกคนโอ้ย
โอเคโอเคโอเค
โอเคเราต้องค่อย
ได้อะทำไม
ๆต้องค่อยดูดิสูงมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะมานับกันว่าได้กี่ชั้น
6 ชั้น
โอ้
เลือกยัง
ล่างสุดแล้ว โอ้โหบน
ตี
นนะ
เดี๋ยวอันนี้
เสียวเวอร์เสียวเวอร์โคตรเสียวโคตรอันตราย
เสร็จแล้วทุกคนเดินค่อยๆนะเดี๋ยวมันจะนี่โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอากล้องมาใกล้ๆกันโอเค นี่ทุกคนผลงานของพวกเรา เราจะมานับกันว่าได้กี่ชั้นโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โห
ชั้น
10 ชั้นเลย
10 ชั้นกดไลค์10 ล้านคน
โอ้ไม่ใช่ต้องทุกคนต้องช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe
นี่ข้างในยังมีตึกอีกนะ
ใช่มีอีกนิดนึง
มีตึกสูงที่มันลง
ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนี่เราตั้งใจทำมากเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย